หลังอาหาร
อืม
แล้วเป็นสูตรที่ไม่โตโน่ไม่โกโก้คันเพราะว่าเป็นกินหลังอาหารแล้วไม่ประสาทแดกด้วย
เออ เออ เออ
เอาตะกร้าไหนตะกร้าบนนะ
อืม
เอาแต่บนก่อน
อ่ะ
เออ
มีแค่หมื่นออเดอร์มีแค่หมื่นบ้าน
หมื่นบ้านเท่าไหร่คะ
ปกติเท่าไหร่
ปกติ 600วันนี้ให้เลยตอนนี้ราคาขึ้นเท่าไหร่
วันนี้ล่ะ 597
3 5 5 7
597 หรอว่าเตรียมตัวเราจะเอาหมื่นบ้านนะ
วาย วาย
เพราะว่าอยากให้คนไทยทุกคนตุ๊บเหมือนได้เพราะว่าได้อะชีวิตดีขึ้นจริงๆหลังจากที่พี่
หมื่นบ้านต้องจ่ายเรา500,000เอาไหวละเจ้
เจ๊มีตังค์
เห็นไหมล่ะ
ลด ลด
พี่ชีวิตเปลี่ยนจริงๆภายใน3เดือน
จ้ะ
หายไป21บาท
อ่ะขอราคาจะได้จับเวลากันจ้า
โอเค จาก597บาทเหลือ388บาทได้3ซองกินได้2อาทิตย์3อาทิตย์ไปเลยจัดกัน
โอ้
โอ้โห
โอ้ยลดอ่ะเอ้ยเธอลดมาก
เม็ดตุ๊บนะตัวนี้ดังมากตอนนี้จากที่พี่สต็อกเดือนละ
จ้ะ
80,000 ซองตอนนี้ 800,000 ซองแล้ว
เออ
แล้วตอนนี้คือคนตุ๊บกันทั้งประเทศ
เออ
หนึ่งเลยไม่แห้งไม่สั่นนอนหลับปกติ
พันบ้านแล้ว
ว้าว
เท่าไหร่นะ
พันบ้านแล้วค่ะพันบ้านแล้วค่ะ
บ้านแล้วเหรอ
พันบ้านแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเอาหมื่นบ้าน
เฮ้ย
หมื่นบ้านภายใน1 นาทีเคยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
บอกเลยว่าอยากจะให้คนไทยได้เห็นสอดอเปลี่ยนไปจริงๆ
เออ
เป้าหมายวันนี้
เฮ้ยลดอ่ะ
เสยกล้องให้พี่หน่อย
คือ
เสยกล้องให้เอาเสยกล้องให้สอดอหน่อย
21 บาท 21บาทที่หายไปใน3เดือน
เออ
เอาเสยกล้องให้หน่อย
แล้วได้
ลด
คลอง11 ขนมปังมาโดยที่ไม่ออกกลกเลยตัวนี้นะบอกเลยว่าใครที่แบบอยากจะมีเม็ดมหัศจรรย์นะกินเข้าไปแล้วตื่นขึ้นมาตุ๊บทุกวันทุกวันทุกวันคือตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆไม่แห้งไม่ประสาทแดกไม่ใจไม่สั่นแล้วก็ที่สำคัญคือไม่หอนไม่หอนเข้าใจไหมไม่ใช่
เออ เออ
เฮ้ยจริงป้าไม่หอน
หมา ไม่หอน ดีมาก ขาย100คน97คนตุ๊บทุกคนและบางคนกิน3ซองเนี่ยหายไปเลยเงินหายไปเลย3บาทถึง4บาทบอกเลยว่าตัวนี้ดังมากตอนนี้ใครไม่รู้จักเม็ดตุ๊บคือรู้จักเถอะวันนี้มาแบบประกาศกล้าวให้ทุกคนเห็นว่าเม็ดสอดอ
ชอบการเลี่ยงคำของแกมากจริง
เออเรียกคำเลิศว่ะ
สอดอกลับมาได้เพราะเม็ดตุ๊บจริงๆแล้วไม่ต้องออกใครที่เป็นสายขี้เกียจไม่ต้องออกกลกไม่ต้องออกเลยไม่ต้องเลยรอตุ๊บแล้วมันดึงของมอทุกส่วนออกมาใช้จริงๆ
เออ
ไม่โตโน่อ่ะกูให้เลย
แล้วเนี่ย ลีนคูณลีนคูณโดยที่ไม่ต้องไปแบบเดินลู่วิ่งฉันสอดอหายมาจาก70บาทตอนนี้เหลือ49ค่ะ
เออ เออ
ชีวิตเปลี่ยนเลย
เลิศ
เนี่ย
คุณพี่
กูไม่กูทุกอย่างเชื่อหมดแต่เรื่องประสาทแดกกูจะเริ่มไม่เชื่อละ นะคะเรื่องประสาทแดกกูเริ่มไม่เชื่อละนะคะอ่ะต่อค่ะเออ
ให้ดู
ตอนนี้พี่ได้มีแฟนเปล่า
ให้ดู
ไม่มีโสด
อ่า
โสดตอนนี้โฟกัสกับการทำงาน
อืม
พี่ทำงานทุกวันทุกวันทุกวันทุกเวลาทุกวันตี 4 ตี 5พี่ก็ไลฟ์
อืม
เออสเปคเป็นแบบไหน
ก็ต้องหล่อ
เออ
เออ
ก็ต้องหล่อชอบคนหล่อ
รวยไหม
ก็ต้องรวยเพราะตอนนี้ไม่แบกผู้ชายแล้วพักนะพักตอนนี้คือพักเลย
อุ้ย
หล่อ
นะคะอ่ะตอนนี้นะคะเวลาเหลือ2
โคตร
ยิ้วพูดดิ
นาที 41
เมื่อ10 ปีที่แล้ว
วิเออยังไง
อ๋อเขาบอกว่าเวลานั่งระวังนะคะยืนไปเลยพี่ได้ยืนไปเลย
ลูกกลางล่ม ลูกกลางล่ม ยืนไปเลย
มึงยืนไปเลย
เอาหัวบังให้เอา
อืม
โอ้โห
เออเอามาให้เอา
เออ
คนอะไรหัวบังคืน
สเป
ครับ
คสมัยก่อนคือเป็นอย่างนี้หรอ
ครับชายูครับ
พูดตลอดตอนคบกันอ่ะแล้วเจอพี่ได้ใหม่ๆอ่ะ
เอาอย่า
เออ
เคย save รูปพี่
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วผัวเจนนี่ยัง save
ผมแค่ save ลงโทรศัพท์นะผมไม่ได้ save ข้อมูลลงข้อมือนะผมสาบานเลย อ๋อ
<laughs> ผู้ชายคนไหน save บ้างพิมพ์มาบอกเลยเดี๋ยวส่งเม็ดตุ๊บให้กิน
หมายถึง save ลงโทรศัพท์หรือว่า save
เลิศ
เออเห็นไหมล่ะ
จริงเอางี้คือใครอยากจะตุ๊บแล้วใครอยากจะเปลี่ยนชีวิตภายใน3เดือนได้บอกเลยว่ากดสักประมาณ30ซอง
เออ เออ
30ซองเนี่ยบอกเลยว่าเปลี่ยนร่างเปลี่ยนชีวิตแน่นอน
เขาดาว40
เออ
ล้านกันหน่อย
ฮะ
เขาดาว40 ล้านกับเม็ดตุ๊บกันค่ะมา
ว้า
เดี๋ยวเขาดาว40
ย
ล้านกับเม็ดตุ๊บกันค่ะมา
ว้ายเม็ดตุ๊บจะทำได้เท่าไหร่ทุกคนช่วยกันกดโปรนี้ได้ไม่เคยจัดนะนี่คือบอกเลยว่าได้อยากให้เห็นอยากให้คนไทยทุกคนอ่ะเห็นได้เปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วชีวิตได้ดีขึ้นจริงๆก่อนหน้านี้ที่ได้ตุบตับอ่ะชีวิตได้พินาศมากแต่พอได้เปลี่ยนอ่ะหายไป21บาทใน3เดือนอ่ะ
เข้ามา
อืม
ชีวิตมันพลิกจริงๆทุกคนขอแค่ให้ทุกคนนะร่างดีองค์ทองทุกอย่างกลับมาแล้วการงานการเงินความรักจะดีหมดจริงๆมันมาหมดจริงๆ
เออ
จริง
ลงทุนกับตัวเองหลักราคาหลักร้อยหลักพันแต่ return กลับมาแม่งมหาศาลบอกเลยว่าไม่ต้องไปอะไรแล้วสอดอพิสูจน์แล้วคนจริงอยู่แล้วเม็ดตุ๊บทำถึงของแท้ไม่แห้ง
อืม
อืม
ไม่แห้งไม่ประสาทแดกไม่ปวดหัวนอนหลับปกติด้วยตื่นมาตุ๊บทุกวัน
อืม
อืม
ใครที่แบบว่ากินสายกินเบียงกินน้ำลำเยียน้ำลำยุงอะไรกินได้เลยโซจึ้งบอกเลย
เออ เออ
ระบบเซ็นเซอร์ที่สุด
การันเตอร์ฉันการันเตอร์ว่าชีวิตเธอจะเปลี่ยนเพราะเม็ดตุ๊บแล้วหลายคนมาขอบคุณฉัน
อีก1 นาทีสุดท้ายค่ะและก็จะมา40 ล้านค่ะ ยอดขาย40 ล้านแล้วนะคะ
40 ล้านแล้ว 40 ล้านแล้วนะอลังการเวอร์อ่ะเธอ
ค่ะเมตุ้มต่อค่ะ
ปกติแล้ว3ซองเนี่ย600แต่วันนี้เหลือ388เธอ
เออ
388ลงทุนกับชีวิตแล้วเธอถ้าเกิดชีวิตเธอเปลี่ยนแล้ว return กลับมามันมากกว่า300กว่าบาทเท่านั้นบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงนะโสดผู้ชายเปย์
เออ
เออเลิศ
ผู้ชายเปย์
เออ
เลิศ
นะฮะ
ถ้าเกิดคุณหน้าตาดีหุ่นดี
อืม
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 โลกจะใจดีกับคุณ1,000,000%
เออ
อันนี้เรื่องจริง
จริงเรื่องจริง
จริง
เอาปาวานมาค่ะ
เมื่อวานมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อายุพูดอะไรให้พี่หน่อยอ่ะไม่ตุ๊ก
ค่ะ
ชายิวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
อ่ะทุกคนจ๋าอีก
แค่นั้นแหละ
ไอ้เดี๋ยวจะ
15 วินาที
จะต้องยืนไปเลย
เอออีก 15 วินาทีสุดท้าย
สุดท้าย อีก 15 วินาทีสุดท้าย
เม็ดตุ๊บเม็ดตุ๊บ
อีก 15วินาทีสุดท้าย10
ใครเป็นสายขี้เกียจ ชอบทางลัดแล้วไม่ชอบออกกลกแต่อยากจะให้ขอมอในตัวเนี่ยหายไปแล้วลีนคูณแบบเนี้ยเม็ดตุ๊บเลย
เลิศ
เม็ดตุ๊บเลย
โอเคค่ะมาจบค่ะ5 นาทีค่ะ
แค่นั้น
เลิศ
มา
ตอนนั้นไม่โตโน่กูชอบเวอร์
เม็ดตุ๊บแค่นั้นแหละ
เออ
ที่แบบว่าเลิศเม็ดตุ๊บ
มันไปหมดนะทุกส่งทุกส่วนทุกครั้ง
ขอลูกค้าแบบนี้บ่อยๆนะ
ไม่โตโน่นะคะไม่โกโก้ขันสูตรนี้เป็นสูตรกินหลังอาหาร
เราไม่เหนื่อย
โอ้โห
เลิศ
นั่งฟังยอดค่ะมึง
อุ้ยไม่อยากฟังเลยอ่ะอุ้ย
มานั่งฟังยอดค่ะนั่งค่ะเอานั่งก่อน
เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
นั่งก่อนกูบอกให้นั่งก่อนอีนี่ก็เนี่ยไหนบอกไม่ประสาทแดกกูบอกให้นั่งก่อนโอ้ย มา
เท่าไหร่
มึงฟังนุ่นยอดอยู่กับอีเจนุ่น
ดี
อุ้ย
นะ
มีพวกมึงก็ดีเพราะพวกกูก็ไม่ได้นอนเลยตอนนี้กูว่ามึงอึ้งไปเลย รอแป๊บค่ะกำลังดาวน์โหลด
ฟังเข้าไปเม็ดตุ๊บ
เม็ดตุ๊บ
ตุ๊บทุกคนลาการันเตอร์ใครไม่ตุ๊บมาเหยียบได้เลย
ไม่ต้องออกกลกนะเขาบอกไม่ต้องออกกลก
ไม่ออกกลกค่ะไม่ต้องออก
ไม่ต้องออกกลก
ไม่ต้องออก
บอกเลยว่าล่องคลอง 11มา
อะไรอ่ะ
ไม่
แน่นอน
สัมมนาการเลือก
คือประเด็นคือ
ออกกลก
ตั้งเหรอ
ไม่ใช่เขาไม่
ไม่ใช่
สารเลี่ยงให้
ไม่พูด
นี่จะบอกให้ว่า เออเห็นไหมจำคำหนูไว้
ถูกต้อง ไม่ต้องกรต
จำคำหนูไว้
ไม่ต่อ
นะจ๊ะ
กูเรียนมาทำไม
ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ สำหรับคนตอบโจทย์ pain point เลยอะเพราะว่าเป็นคนที่แบบขี้เกียจจริงๆแล้วกินมาทั่วโลกแล้วมีปัญหา
อ่ะมาแล้ว
เอา
เรื่องนี้
มาแล้ว
มาเลยยอดมาแล้วค่ะเอาฟังค่ะมึงฟังค่ะ
นี่มาแล้ว
อ้ายไม่ภาษาแดกนะบอกเลย
โอ้โห
7,000บ้าน2
ว้าย
ค่ะ
2,007,000 บาทค่ะ
7,000 บ้าน 7,000 บ้าน
อุ้ยน้องเจียนกูขอบคุณหนู
เห็นไหม
เอ้ยไม่ได้
ไม่ต้องขอบคุณนะคะเพราะว่า 7,000 75 35ค่ะ
7,000 บ้าน 350,000 ค่ะ
เอาไปเลยลูกเฮ้ย
ไปค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าอีกรอบได้ไหม
นะครับมีตัวเดียวเหรอ
มีตัวเดียว
โอเคเชิญค่ะ
มีตัวเดียว
ดีนะ
เชิญลุกค่ะ
ตัดผมสั้น
ไม่ได้ไม่ได้นี่ตอนนี้มันไหลไป 8,000 แต่ว่าเผื่อยกเลิกเนาะคิดแค่ 7,000
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เลิศ
นี่เราสี ฉันนะดิวกับน้องก่อนดราม่าแล้วฉันมักเป็นผู้มาก่อนการแล้วกูอ่ะจะทำการตลาดเม็ดตุ๊บครั้งแรกด้วยเพราะไม่เคยทำการตลาดกูเลือกเจนนี่คนแรกปึ้งกูดิวทุกอย่างไปหาดใหญ่กูจองทุกอย่างเสร็จปุ๊บมีดราม่ามากูว่าแล้วไอ้เหี้ยเลยกูทำยังไงดีกูไม่กล้าทักน้องกูเกรงใจเป็นคนเกรงใจกูทักหาอีบูมบูมเอาไงดีกูเสียใจเอาทำยังไงดีกู
อืม
เห็นไหม
จะทำการตลาดครั้งแรก
เขาจะไม่ยกเลิกออเดอร์มึงเพราะมึงจะเริ่มประสาทแดกแล้วนี่แหละออกไป
โอเค
เดี๋ยวมาโพสในไลฟ์ออกไป
ขอบคุณ
ไปอีดอกไปแก้บนกับเจ้าที่
ว้า
บอกว่าไม่
วแม่ตุ๊บแม่ตุ๊บเปลี่ยนชีวิต
อีดอก บ อกไม่ประสาทแดกพี่อะเสียใจมึงเริ่มประสาทแดกแล้วอีได้ โอ๊ยกูละเหนื่อย
อ่า
สินค้าต่อไปเลยค่ะ
อ่ะสินค้าต่อไปอันนี้คือเราใช้ประจำ
จบ
คุ้มค่ากับไปตัดชุดมาบอกเลย
คุ้มค่าที่ไปจัดชุดมาค่ะ
อ่ะก้มกล้องก้มกล้อง
ไม่